I think there'll, there'll be a lot of fun heroes popping out in Blizzard World.
เชียร์แล้วโปรบีแม็ กไอ้เหี้ยกลัวมันเหนื่อยตรงที่ว่าวันเนี้ยเอาจริงๆนะ
There.
แฮมเตอร์อ่ะมันมันง่ายกับอันตรงที่ว่ามันนั่งดูมาเนอะปะไอ้เหี้ย โอ ทู อ่ะ โอ ทู มันต้องเล่นกับไอ้เหี้ยไอโซฮานอ่ะห้า map และไอ้เหี้ยแฮมเตอร์มันรู้หมดทุกอย่างแล้วแม่งคือ โอ ทู ไม่ต้องใส่ทุกอย่างเท่าที่มันจะมีอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่เข้ารอบมากับกันไอ้เหี้ยเนี่ยแฮมเตอร์มันเจอดับแม่งนั่งชิวๆเลยจิบไวชิวๆเลยสัตว์
Hmm.
เว้ย
I think maybe it's gonna be the classic Sigma.
map ให้ใครครับ map ให้ใคร
Or if that doesn't work, maybe the Doomfist a little bit.
เชียเอ้ยกูเชียร์โอ
Uh, I still think that it, uh, at least Hamsters is gonna stick
ทู อ่ะ แต่กูรู้สึกว่า แฮมเตอร์มันนิ่ง กว่าจริงว่ะ
with the uh, Sigma composition.
เนี่ย
Maybe they want to go with the
ดับแค่ทางผ่านเหรอใช่ดับแค่ทางผ่านนะ
uh, Symmetra Tracer.
Mm-hmm.
Because remember, I don't necessarily like the Tracer in this regard.
อย่าซ้อมมือ ไงเออแบบ ไม่มันไม่เชิงซ้อมมือหรอกแต่มัน แผนมันปล่อยหมดแล้วเว้ยเอาจริงปะ
But they can all, but like these players have shown that
ขนาดมันปล่อยหมดมันยังมีแบบฟา ร่ามาเซอร์ไพรส์เห็น
they have the individual mechanics to make this work.
ไหม มันเอาฟาร่ามาเซอร์ไพรส์ comp เลย
Also, Symmetra Mei is also a
เนี่ยทำไมหนูท่อชูแชมป์ไอ้พวก
option.
โอทู
The
Or some Echo,
ยังดีดลูกแก้วกันอยู่เลย
Mei Sojourn.
uh-huh, or some Echo,
เออแต่อันนี้เรื่องจริงนะ
if they are willing to go slightly more in the air.
เนี่ยทีทานจะไว้ย้ายทีม เชียร์ระหว่าง เท้าไหมจับ แต่ย้ายทีมเชียร์ไหม ไม่รู้แต่กูบอกเลย
Let's see what the comms come down to.
ว่า
So far, Hamster leading one zero in this first to four.
ไอ้เหี้ยหนูท่อโดน โอ ทู ได้แน่ๆ ในการนี้แชมป์ไม่ ได้แล้วครับเงินสามหมื่นเหรียญครับน้อง
As you get into Midtown, map number two.
ไอ้เหี้ยตอนนี้ โอ ทู มามาม่า
Yep, we are almost getting ready, and yep, there we are.
เออมาม่า สามหมื่นเหรียญครับน้อง โอ ทู Fighting ว่าไงครับไฮบอยอยากรู้ว่าก่อนเริ่มเขาประกาศ map ก่อนหรือ line up ก่อนกันครับอยากรู้คือเขาจะประกาศ line up ก่อนครับน้องคือเขาจะ
Both sides of the crowd
pick map อะมาไว้เรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่นะแบบว่าแล้วเรา
full of energy
เราจะให้เลือก
because they know what's at stake here as well.
map ว่าเออ map นี้ใครลง map นี้ใครลง
They want the bragging rights that they are supporting the strongest team in the A PAC region.
เราจะเลือก map นี้แล้วก็เปลี่ยน คือพวกนักแข่งมันจะรู้กันอยู่แล้วว่า เป็น map อะไรแล้วก็ line up ใคร ลง ไอ้อะแล้วได้รางวัลเท่าไหร่บัสดับได้เท่าไหร่วะไม่รู้ ว่ะ
And we're starting with both Maze, Sigma,
เดี๋ยวค่อยไปดูรางวัลของ ดับอะ
and the same support.
มาผมเดือดกันต่อ
Yep, the only difference is that Proper is going to be on the Sojourn while Heesang is going to be on the Symmetra.
ไอ้เหี้ยสต็ อกเกอร์ตัดสินใจ wall ซ้ายเลย ไม่ให้เล่นช็อตนี้ไม่ให้ เล่น ไอ้เหี้ยไม่ให้เล่นครับน้องแล้ว wall ขึ้นมาอีก
Understandably, because they want to probably want to T P on the left
เออเอาเดียว เชียแล้วซิกมาเจ็บมากฮันบินเจ็บ
building.
ต่างคนต่างเสีย wall เสียทุก
Or um, straight into the point.
skill แล้วที พี ไปข้างหลังเลยฮีแซง
He's not very low though.
Okay, isolated.
ฮีแซงบอกว่ากูจะ ที พี ไปข้างหลังมึงจะ ทำไม
sixteen H P.
โอ้โหแล้ว
Want to pressure more members on top.
สลิดอันนี้สลิดตรงนี้ จวดๆอยู่แชทเราแล้วแม็กหายไปเลย
But Proper dropping down.
Max
สัตว์ โอ้โดนฮันบินนี่เฮีย
taken down. So this is gonna be a first blood advantage.
โดนฮันบินหิน
Numbers advantage for the side of Hamster.
โอ้
Uh, as okay, Proby fell as well, so it is going to be a total reset for O T High School, and Hamsters are looking for staggers.
โหแม่งโดนฮันบิน หินนี่สัตว์
All right, no further kill after that, but still good amount of
เฮีย
ult charges.
ฮันบินอะไรหินบินในบาสโอ้โหถ้า มันไม่โดนฮัน
Be down to actually Proby,
บินหินแต่ถอดตะกี้แล้วเว้ยได้ได้เล่นอยู่ใน position กำลังจวดๆเลย
seventy-four percent. So must have been a lot of freeze coming down from May.
ไอ้สัตว์ fight เดียวชิโยติเจ็ดสิบไอ้เฮียบินมันก็เจ็ด สิบเหมือนกันมันเจ็ดสิบแปดสิบพอๆกันอันนี้
High School, still, that was a quick rotation.
ถือว่าไม่ต่างกันมาก
Did not really waste too much time for that first attack.
อันนี้คนมันชนะ fight ด้วยไง เดี๋ยวเราตัดสินใจม่านมาก่อนมี
The hand, uh, knowing Hamster, I think yeah,
ใครม่านมาไหม ยังไม่ม่านแล้ว
Oh, the
they're just gonna
ม่านเปิดก่อนเลยครับผม
teleport.
pop the uh,
ช็อตนี้แล้วเหมยวาง wall ไม่ ค่อยดีเท่าไหร่
amplification matrix and then just
เขายังยิงได้อยู่เหมย
just gonna try early aggression.
เชียร์ต้องถอยต้องถอยโบบีบอกว่าถอยก่อนช็อตนี้ ขอถอยก่อนแล้ว
Although they didn't get any kills, it's zoning out
ม่านมาไม่ค่อยสวย นะไอ้หนูท่อช็อตนี้
uh, O two High School for the time being.
แต่ยังได้อยู่ไอ้ฮัมบียังได้ position อยู่แล้วพยายามจะมาไล่เหมยอุ้ยอุ้ยเข้าหัวเข้าหัวไอ้สัตว์เฮ้ย
Now it's Maldo's turn.
แล้วมึงติเล่นคนเดียวเลยนะ
Trying to have that Blizzard in a different angle.
เฮ้ยมึงติเล่นคนเดียวเลยนะเพื่อน โอ้โหแล้ว ulti ไม่ดีเลยว่ะแล้วโปบีตัดสินใจ ulti เข้าไปข้างในแล้ว
There it is with the
โปบีได้ ulti ฮีแต่
photon barrier.
ulti ไปช่วยโปบีด้วย
Proper is frozen,
แล้วจ่ายตรงนี้กันเยอะมากแล้วไม่ได้อะไรเลยว่ะ
but the sound barrier is there to keep Fielder and Proper alive.
ไอ้เบนมึงลืมปิดบอลนะเพื่อน ไอ้เหี้ยแล้วเหมย มาสต็อกเกอร์สต็อกเกอร์เหมยมาก่อนแล้ว
Here's a counter from Stalker.
Oh, Max is
โดนนะดิ
Max is frozen and taking down.
ไอ้เหี้ยปิดแล้วโอเค
Yeah, even with the sound barrier, it was not enough to keep him alive.
ไอ้เหี้ยแม็กไอ้เหี้ยชิโยโดนแม็กเก็บไปได้แล้วโอ้โหฮันบินแบบตึงๆไอ้ เหี้ย
There's another clean defense.
มันเริ่มส่งผลแล้วว่ะ
It was a tick.
เด็กๆเด็กๆมันจะเริ่มน่ากันเหนื่อยละ ไอ้ฮันบินไม่ตายได้ไงนั่นดิไอ้เหี้ยมันมีบีดทรงบีดเซฟเพื่อนแม่งรักแม่ง จัดโอ้โหแล้วโดนเลี้ยงโอ้โหแล้วโดนเลี้ยงไอ้
All right. Proby going.
สัตว์
Oh, that's a, that's such a big
โอ้หายไปอีกสิบวิไอ้เหี้ย
stagger. So Proby is on the Sojourn now, probably to match Proper in that hit scan duel. However, Proper already has that overclock, and it's going to be, like, knowing Proper, this is really scary.
โอ้
I mean, even without the nano, like,
เฮ้ยแย่แล้วแล้ว
Proper
เฮียแม็กมี ulti มีแค่ตีเดียว
is, like, the thing about Proper is that not only his aim is good, but he, his positional awareness, his tactical awareness is so smart.
ด้วยแล้วแฮมเตอร์แม่งมีโปเปอร์ ulti โคตรโกงเลยสัตว์อุ้ยสัตว์เข้าหัวนะ มึง เข้าหัวนะมึง แตกแน่เฮีย แล้วแม็ก ulti มาช็อตนี้แม็ก ulti โดนไปสองตัวตึมตึมแล้วฮีแซไปเก็บโปเปอร์มาก่อนอยากแบกมาก
You always have to line up. There's that flux. Catching Proper though.
ไอ้ตัวนั้น
No overclock available now for the hamsters.
เดี๋ยวเสียแรมไปแล้วเสียม่านเสียแรม
Five.
ฟิลเดอร์เสียทุกอย่างเฮ้ยแม็กไอ้แม็กไอ้แม็กสวย
Can I just curse Proper?
สวยอยู่แล้วชิโยไป
But Fielder is taken out.
เก็บ ชิโยไปเก็บแม็กมาได้โอเคแล้วฮีแซไปเก็บไม่ยากครับเป็น
Max is also taken out. So this is actually...
fight ที่ไม่ยากของโอ
Oh, never mind.
ทู
Because Heesang and Proby is taking down members of Hamster.
เป็น fight ที่ ไม่ยากของโอทู โอเคแล้วฮัน
So it looks like it is actually going to be the cap for point A for O T High School.
บีไปเก็บฮีซัง มาได้หลอมหลอมช็อ ตนี้หลอมหลอม เหี้ยมาเพิ่งบีบไปจะน็อกรอบบีแล้วบัสนี่คือชิ
After that big catch with the Gravity Flux, Max has done his job early on.
โยไง ไอสัตว์
And I think a lot
เนี่ยแล้วสามนาทีครึ่งครับด่าน กันร้อยแชท
of things were over at that moment.
ด่านกันร้อยโอทูมันต้องมีอะไรดีไว้ที่มันเรื่องแบบนี้มา
three thirty-ish time bank for O T High School.
Not bad.
Not bad. Not the biggest time bank in the world, but
ใช่ not bad เห็นปะนักพากย์ยังบอกเลยว่า มันไม่แย่นะ
the important thing for Hamster is that they did not get staggered, so they will be having early control of the high ground bridge, which is very, very crucial in Midtown Point B.
แล้วมี ม่าน กำลังจะมีม่านอีกฝั่งหนึ่ง มีบีดไอ้เหี้ยโปเปอร์มี ulti อาจจะต้องม่าน เปิดกดดันให้รถมันไหลไปก่อน
This is oftentimes where the a lot of neutral or
โอ้โหแล้ว ไอ้เหี้ยฮาบินมันรู้เยอะอะดิมันลงมาเลย มันไม่ให้รถไหลแชท
also the headshot accidents happen. And you have to take into those counts because you do have Mei on both sides.
ไอ้ เหี้ยมันไม่ให้รถไหล เว้ยดูดิ โอ้ยแล้วหิน ฮันบินได้หิน
Having to be stunned
High ground means everything here.
ฮันบินได้โอ้ยฮันบินกับ แตก
Going down. Proper
โอ้ยแล้วมันโอ้
upper field.
ยเฮ้ยไอ้เหี้ย support โอ ทู เป็นไรวะทำไมมันม่านมั่วอย่างนั้นวะโอ้โหแล้ว โปเปอร์เอาไปหนึ่ง
Oh, what a good shot.
ป้อง
Instantly.
เชี่ยแต่กันร้อยหนู
You're expecting at least a kill or a
ท่อกลัว หนูท่อกลัวแล้วเตก บาลไอ้เฮ้
few more kills from Proper when that is loaded.
ย
I mean, but when it's max,
เย่แล้ววะเป็นแบบ นี้ทรงไม่ค่อยดีเท่า
then O T High School just has to fall back.
ไหร่เลยไอ้เหี้ยบาเบลเหมือนหลุดๆยังไงไม่รู้วะ
Because remember, Hanbin also ha oh, excuse me.
ulti ม่านไม่ค่อย มี impact เท่าไหร่
Um,
แล้วยืน crossfire กันโอ้โห จะส่งซิกมา
like, you just lose so much space.
ขึ้นบน ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์ขึ้นไม่ ได้
Oh, Hanbin, you tried, you tried.
โอ้ยแล้วฮันบินเด็กกีเซงโอ
Wait, he
้
ate the Blizzard! Denied!
Oh man.
Hanbin did not get the sound barrier, though, so very, very low.
โอ้แต่โปบี เก็บฟิลเดอร์มาคืนได้อยู่
Fielder gone, so barrier kept them alive for extra few seconds.
Oh, Shio
ไอ้เชี่ยแม่งแดกได้ยังไงวะไอ้ฮัน บินน่ะ
holding on to a sliver. There's no
ไอ้เหี้ยแล้วเหมยนี่ไงสัตว์โดนหินเข้าไปแต่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยโบบีเซ่คืนมาได้อยู่แชท
And his healing.
เชี่ยกระดูกคนเลยเบอร์เออแต่ชนะ fight นะน้องโทษทีไอ้ฮันบินโดนมันอะไอ้ฮันบินโดนมันอะอุ้ยโอ้ไม่โดนไอ้เหี้ยแม็กนี่แหละโดน
It's actually winnable now.
โอ้ยมันเริ่มห่างชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเลยว่ะไอ้เหี้ยยิ่งเล่นมันยิ่งแบบมันยิ่งห่างไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนไอ้เหี้ยแฮมสเตอร์มันค่อยๆปรับตัวปรับตัวตามไปเรื่อยๆอ่ะ
Going to respond pretty quickly.
คือตอนนี้เหมือนแฮมสเตอร์มันปรับตัวตามสไตล์ โอ ทู แล้วก็ adapt แล้วก็ปรับตัวตามสไตล์ โอ ทู ให้ โอ ทู มันมีอะไรให้มันแก้อะ
Payload was not moving.
ไอ้เหี้ยแม่งเป็นแบบนี้ตลอดเลย ชื่อซิกมาที่ที่สุดไม่ได้มาเพราะโชคช่วยซิกมาที่ที่สุดในโลกเชี่ยแล้วยกมาก่อนแล้วมีบีดครับผมช็อตนี้แล้วโปเปอร์ไปเก็บแม็กมาก่อนโอ้โหเนาะสต็อกเกอร์ตีมาเลยสต็อกเกอร์บอกว่าขออนุญาตเอา fight นี้นะกูไม่ให้นะ
Oh man,
โอ้
O two High School spent so much on that.
ไอ้เหี้ยทำไมมีความรู้สึกว่ามันจะขาดไปเรื่อยๆวะแชท
The
อันนี้อันนี้รู้สึกจริงๆแล้วนะว่าว่ามันจะขาดไปเรื่อยๆอะ
Really big
ไอ้เหี้ยพวกเถ่ามันแบบพวกเถ่ามันเรียนรู้กับเด็กๆแล้วอะ
Proper's overclock time. And remember that we have less than one
โอ้โหแล้วอยู่มุมนี้ด้วยไอ้สัตว์ซ้ายขวา
Actually makes one or two kills happen with this overclock.
เหี้ยต้องขึ้นมาไล่ฮันบินก่อนแล้วถ้าฮันบินมันไม่ลงอะโอเคฮันบินลงโอ้โหแล้วหลบจุกหลบแล้ววอลดิสเอ็นนาวมาโปเปอร์มาอีกแล้วโปเปอร์มาอีกแล้วโปเปอร์กลัวมัน
From the higher angle.
โปเปอร์กลัวมันอยู่ช็อตนี้
Finding anyone at the moment.
Babel's amplification matrix
เชื่อแต่ในลูกในเกมมันตึงมากเลยนะเว้ยเชี่ยโปเปอร์แม่งเฮ้ยดูมันยิงแต่ละทีดีน่ากลัวชิบหายเลย
Is smart because that's
โอ้ยฮันบินมั่วฮันบินมั่วฮันบินมั่ว
Very low. Hanbin needs
ไอฮันบินมั่วอยู่ช็อตนี้โอ้โหไม่มั่วแล้วเพื่อนแม่งลงมาช่วยเลยไอ้สัตว์
So Proby wants to
แล้วโปเปอร์เอาอีกแล้ว โอ้โหแล้วเป็น fight สุดท้ายเลยเฮียโปเปอร์
And the rest of the team.
โอ้โห
This is gonna be it.
They have put a stop to this payload. Less than ten seconds now.
โอ้โปเปอร์แยกแกล้
No And that will be it with just one point from O two High School on their push in
Oh. ไอ้เหี้ยห่างมากเลยวะไอ้เหี้ยห่างแบบตอนนี้ ดี พี เอส มันค่อยๆขยับห่างไปเรื่อยๆแล้วอะ
So didn't get
เออขนาดแอปเตอร์ยังไม่เอาฟิเลตลงถ้าเอาฟิเลตลงก็ง่ายแล้วไอ้เหี้ย
Payload and point B.
มันยิงโหดจังวะโหดมากเลยเว้ยไอ้โปเปอร์ตัวเนี้ย
Hamster has quite a win.
เออยิงให้ใครเล่นด้วยไอ้สัตว์
But we
ไม่มีใครเล่นด้วยนะยิงง่ายเอาแชมป์ไปเลยนะ
Teams full holding despite a not so impressive attacking phase.
ไอ้เหี้ยประสบการณ์ก็ได้แค่นี้แหละแบบต่อไป โอ ทู ฉีดตลา
Oh, there's still hope
เอาแต่ว่าเขียนบทใหม่ให้แฮมสเตอร์จดจำไปตลอดชีวิตของพวกมันไอ้เหี้ย ดี พี เอส มันห่างขึ้นไปเรื่อยๆเลยเว้ยและไอ้เหี้ยสอง sup ตอนเนี้ย
And also what was I think was
แชท สอง sup ตอนเนี้ยห่างมากเลยฟิลเดอร์กับชายโยทำได้ดีกว่าในทุกตำแหน่งในทุกด้านในทุกหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการเก็บ ulti การแชร์ ulti การจ่ายการช่วยเหลือเพื่อนไอ้เหี้ยบิทกับบาเบลแม่งดูเป็นเด็กน้อยจริงๆอ่ะคือไอ้เหี้ยฟิลเดอร์กับชายโยเนี่ยแม่งล็อกรอบ ulti ฝั่งตรงข้ามให้ตลอดแล้วใช้แม่งมี impact กับ โอ ทู เยอะเลยเว้ย
I'll take that tip.
ไอ้เหี้ยด่านอย่างงี้มันเลือกไงใครบุกก่อนคนแพ้เลือก map
All they need is
คนชนะเลือกฝั่งครับ
five.
Down under the bridge.
ไอ้เหี้ยมันมันเหนือกว่าจริงอันนี้ยอมรับเลยว่า
All right, this time it's going to be Hamsters that is going to be with
หนึ่งตำแหน่งที่ เห็นนะว่า แฮมแม่ง support แม่ง ที่สุดแล้วอะ
uh, that is going to run the Sigma composition with the
ไอ้เหี้ย
uh, with the Symmetra.
แม่งจ่าย ulti แต่ละทีคือมี impact ตลอดการจ่ายการใช้
Again, once again, this is going to be
ของการ call เกมกันโคตร
either T P.
สุด
Well, I mean, not just either. They, you actually have three choices.
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่ได้มีแค่จังหวะจ่าย
Like, yeah, you can T P into the point.
ulti ด้วยนะจังหวะ ช่วยเพื่อนจังหวะตัดสิน
You can T P into the left room.
ใจแม่งดีชิบหายเลย
You can also
บาเบลดูเป็นหลุมสุดใช่ตอนนี้ รู้สึกว่าบาเบลดูเป็นเป็นบ่อสุดละ
just fake T P.
tank diff เยอะป่ะ
We're coming in as
แทงทรงๆแล้วกันไม่ถือว่าห่างกันมากแต่ก็ห่างแต่ถ้าตำแหน่งที่มันห่างจริงๆแล้วดูแล้วเห็นผลเลยคือ
Sumatra.
support ตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยว ดี พี เอส มันจะค่อยๆไปด้วยไง ประเด็นอะ
For the neutral,
พอ support ห่างปุ๊บเดี๋ยว
okay, successfully T P'd in
ดี พี เอส มันยิ่ง ได้ใจ ตอนนี้ต้องยอมรับก่อนว่าโปรบี โซเจนสู้โปเปอร์ไม่ได้เลยเว้ย
to the left building.
No one isolated. Except for...
ไอ้เหี้ย sup แพงแม่งช่วย กันแบบหน้าที่
So the question is gonna be, what do they do now?
sup จริงใช่ มันคือ support แล้วมัน save ทุกคนอะ
What's the plan now?
ไม่ไม่ได้ save คนเดียวนะมัน save ทุกคนแล้วไอ้เหี้ยฮีแซงวอลมั่วอยู่ช็อต
Yeah, they're successfully rushing into the point.
นี้ แล้วเสียชิปเสียทุกอย่างตายไม่ได้เหี้ยฮีแซงไอ้เหี้ยฮีแซงไม่ตายเหี้ยแม่งจะตายแทนเสียทุกอย่างแล้ว
Oh, Max very low.
ไอ้เหี้ยให้ที่ดินเขาไปแล้ว
Out.
Oh man, Babo kept him alive for extra second, but Hamster...
โอ้โหไอ้ สัตว์
<gasps>
This is gonna be point A.
โอ้ โห fight เดียวเลยเหรอ
This is gonna be point A.
Push for point A.
What is this, like six minutes?
โอ้โห fight เดียวเลยเหรอ
Yeah, five forty.
forty-ish? A little less than that now, but five thirty-six.
เฮีย
Man, all they have to push is half of the way, or about two-thirds.
โอ้โหแล้วเย่แล้วไง
Yeah, they didn't.
แล้วโดนเขา ยึดข้างบนด้วย
They don't even have to go under the bridge.
โดนเขายึดข้างบนด้วยดูดูดูมันเล่นดูมัน
It's like right, like in front of the entrance of the bridge.
เล่น ดูไอ้ฮันบินมันเล่นดิ
And the thing is, they didn't have to use any ultimate,
Pressing.
เชี่ยครึ่ง เริ่มติด กันแล้ว
like because they don't have any, right? So once Hamster gets the ultimates quicker,
ไอ้เหี้ยที่ผ่านมาไม่ได้เอาจริงนี่ไงโปบี โดนไปไอ้สัตว์
and then O two High School, that I was trying to say, they do have the, they can just like use all their ultimates and just like win a single fight
โดนไปก่อนหนึ่ง หัว แล้วดันแม็ก ดันแม็ก
and push through. But
แม็ก
taking Proby down is a very
แม็ก แม็ก โอ้
important part because remember, Proby has seventy-nine, eighty percent
เหี้ยตายไปไหนสัตว์ โอ้โหแล้วเราแล้วตีมั่วฟิลเดอร์ตีมั่วเพิ่งชมไปกูชมไปได้เลยแล้วมั่วเลยเออ
of that overclock, whereas Popper only has thirty-five. This is gonna be important.
สวยสัตว์ห้าทีมันทำได้ก็ทำได้
Fielder able to pop that matrix, and O two High School still able to bring everyone
เว้ย มันทำได้แล้วก็ ทำได้น้องๆหนูๆ ดันหน้าบ้าน
everyone down.
ดันหน้าบ้านเออ เล่นหน้าบ้านสวย
There was that counter matrix from Babel, uh, but still, they're a hamster.
โอเค
What are they cooking now?
เล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านกดกดดันเขากดดันเขาอันนี้ตึงๆ
Okay, O two High School actually.
แล้วฟิลเดอร์ไปเก็บบาเบลโอ้
Okay, to be
Okay, down on their side.
โหไอ้เหี้ยแล้ว
I'll take that.
Did they go a little too much?
โปบีไปเก็บฟิลเดอร์คือไม่ เป็นไรสี่ต่อสี่ช็อตนี้
I think O two High School just overstepped a little bit.
แต่เล่นหน้าบ้านยากแล้วเล่นหน้าบ้านยากแล้วแล้วดิเอ็นดาวมาโปบี
Barrier, then frozen.
เหี้ยยิงมันก่อนฮันบินอ่ะเออยิงมันก่อนยิงตัวที่ยิงได้ก่อนเจ็บ
Okay.
โอเคเหมยเสียชิป
Not anymore, as things kind of stabilized.
ป้ง
No, no,
<laughs>
ป้งเฮ้ยยังไม่
no, no, no. But
ป้ง
this is, yes, they did stabilize. I'm sorry to cut you off, but this is,
อย่าผ่านไปแล้วนาทีนึง
I think
กว่ามันจะ regroup กว่ามันจะเดินกันมา
they overpaid the price. O two High School overstepped.
เนี่ย
Yes.
อุ้ยโอ้
Stalker?
ทำได้ยังไง อะกลางอากาศเลยนะน้อง
Payload's getting pushed? Okay, continue. Oh no.
O two High School overstepped, and then they had to press two ultimates just to get themselves out of that.
กลางอากาศเลยนะนะแก เฮีย
That was their get out of
Yep.
เออแดกเข้าไปกระสุนนะเฮียตอนก็แดกเข้าไปเฮีย
jail card. Now they don't have
กระสุนนะเหมยรู้จักไหมน้ำแข็งนะ
There's a
เข้าที่หัวเนี่ยแดก
and
What's available?
เข้าไปเนี่ยเย
Amen.
้
With that up, catches two.
เฮ้ยพอยเอาพอยพอย
No one's on the payload! What in the world?
โอ้
Max was on the air, so he did not count as contesting for the payload.
โอ้ยหลุดหมดหลุดหลุดหมดหมดหมด
Oh, that is so painful to
เฮีย
กอไก่ทูทู
see.
ทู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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแฮมสเตอร์ไฟติ้ง
Oh my goodness.
โอ้ย
Sound barrier.